ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบพอกับผมอีกเช่นเคยครับกับ คนนักว่าหัวใจเกษตรครับ บรรยากาศเลยพี่น้อง หลังจากเอาว่าขึ้น มาพักช่วงเที่ยงช่วงบ่าย พอบ่ายข่อยมันนี่ครึ้มพี่น้องอากาศครึ้มก็เลย เสริมอาหารเพิ่นก้อนพี่น้องเป็น ลำลงสีน้อยนะครับจุดลำลงสีน้อย ครับที่ผมได้เสริม นี่ครับเก็บฝากพี่น้องเฮา ตามภาษาคนหักว่าหัวใจเกษตรครับนี่เพิ่นก็กินดีเลยพี่น้องนี่ พากันกินดี นี่ก็เป็น ลูกผสมบีมัตเตอร์พี่น้องนี่ ตัวผู้ครับตัวผู้เป็นลูกไส้เจ้าโทบฮอกนะครับ นี่เสริมแล้วนี่ครับคู่นี้ ที่ผมจับยานมมานี่ก็จับยาตั้งแต่สี่เดือนกว่าได้พี่น้องลูกผสมบีมัตเตอร์นี่ครับ นี่ครับแม่เพิ่นก็ผสม นี่ก็เป็นลูกสาวเจ้าโทบฮอกคือกันครับ ลูกชายลูกสาวนี่ครับ เก้าเดือนกว่าแล้วพี่น้อง นี่ ชมเลยครับมัดกล้ามเนื้อเพิ่นกำลังมา แม่เพิ่นเป็นบามันนะครับบามันนี่ครับ เอฟ สาม ผมได้เอา บีมาสเตอร์มาผสมได้ออกมาประมาณนี้แหละครับ เก็บฝากพี่น้องเฮากินดีครับ เป็นลำลงสีน้อยสำหรับงัวสามตัวนี่ครับผมได้เอา หัวอาหารผสมกิโลหนึ่งเลยพี่น้องนี่ครับ มือละกิโลเสริมให้คนกินแบบนี้แหละครับนี่ กินดี นี่กำลังพากันกินเลย นี่ครับบรรยากาศพี่น้อง นี่เป็น ว่าสายต้นน้ำสายพัฒนาได้อายุสี่เดือนห้าเดือนห้าเดือนพี่น้องจับแยกเลยครับแยกแม่แยกลูกมาเลยนะครับ แม่เพิ่นก็จะได้เป็นสัตว์เร็วบ่เสียเวลาครับเลี้ยงว่าสิบสี่สิบห้าเดือน นะครับได้ปีละตัวได้พี่น้องครับสิบสี่สิบห้าเดือนก็ได้ว่า ปีละตัวนี่ครับ สามตัวนี้แม่เพิ่นท้องได้หลายเดือนนะพี่น้องหลังจากแยกออกมา เลี้ยงง่ายครับขอตะก้อนเนี่ยผม ขังไว้คอกสามเมตรพี่น้องผมได้ขยายคอกมาพร้อมพี่น้อง นี่นะครับหลังจากฝนหยุดตกเพิ่นก็ออกมานอนด้านนอกนะครับอากาศดี นะครับงัวก็อ้วนเด้พี่น้อง การเตรียมคอกไว้ก็สำคัญเด้อพี่น้องเตรียมคอกไว้ถ้ามีสถานที่เพิ่นได้ย่างแบบนี้เพราะว่า เพิ่นก็ถือว่าได้ออกกำลังไปนํครับ งัวขังคอกแคบเลยก็บ่ดีนะครับถ้ามีขยายมา ก็ถือว่าเพิ่น ได้ย่างพี่น้องได้ย่าง นี่ครับนี่ก็เป็นว่า แม่พันธุ์แม่บอกอยู่คอกครับเป็น ว่าสายเอชเคนะครับลูกสาว เอชเคห้าสองศูนย์ที่ผมเก็บไว้ครับนี่แหละครับผมจะเอา อ่าสายเนื้อมาผสมนะครับเอามาเพิ่มมัดกล้ามเนื้อ นี่ครับ พี่สองตัวเลยเป็นพี่กับน้องกันนะครับบามันนะครับ ชมเลยครับนี่การปรับการพัฒนา นี่แหละครับงัวสายน้ำนม น้ำนมแม่พันธุ์นี่ครับงัวแม่พันธุ์สายน้ำนมดีนะครับ มันก็จ่ายลูกดีตัวใหญ่นะครับลูกออกมาก็ตัวใหญ่ ครับเลี้ยงง่ายน้ำนมดีก็เจริญเติบโตเร็วบ่เสียเวลาเลยพี่น้อง สำคัญเลยครับ งัวแม่พันธุ์แม่บอกอยู่คอกนะครับ เป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆเลยนะครับสำหรับการเลี้ยงงัว นะครับแม่พันธุ์แม่บอกถ้า ลูกจ่ายลูกดีน้ำนมดีนะครับมันก็จะได้ ให้ลูกเฮาปีละตัวพี่น้องเก็บฝากพี่น้องเฮา นี่แหละครับคู่นี้พี่กับน้องครับนี่ สองตัวนี่ครับ แต่ก่อนผมใส่สายสะพายเนี่ยกลับมาใส่ขุมเอ่อใส่ขุมมามาใส่สายสะพายพี่น้องนี่บรรยากาศเลยครับ ถึงว่าสายต้นน้ำสายพัฒนา เก็บไว้เป็นแม่พันธุ์ครับสองตัวนี่ครับ อืม นี่ครับ กำลัง อ้วนพี่น้อง หลังจากที่ผมปล่อยแปลง แปลงปล่อยแปลงตัดสำคัญเลยแปลงหญ้า นี่แหละครับบริเวณคอก ช่วงเช้าฝนก็ลิ่นมา ลิ่นกับว่าเธอว่าแห้งนะครับแต่ก็ลิ่นประมาณสามสิบสี่สิบนาทีก็หยุดไป นี่ครับ บรรยากาศคอก นั่นอยู่แบบนั้นเลย นี่บรรยากาศ กินดีนะครับกินดี นี่ครับแม่เพิ่นก็จ่ายลูกดีเขาก็เก็บแม่พันธุ์ไว้นะครับ เก็บแม่พันธุ์ไว้เพราะว่าเพิ่นจ่ายลูกเห็นผลงานแล้วเขาต้องเก็บไว้นะครับแต่ละแม่ ตัว แม่จ่ายลูกดีเป็นสัตว์เร็ว นะครับแล้วก็ น้ำนมดีเก็บไว้เลยนี่แม่นี่ก็เก็บดีพี่น้อง ครับท้ายคลิปนี้ครับขอขอบคุณนะครับท่านผู้รับชมทุกคนทุกท่านนะครับพรในดีพรในเลือดดลบันดาลพี่น้องสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนก้าวาสวัสดีครับ